สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับเอาใจนะครับรถ ppv นะครับ สำหรับใครที่เป็นสาวกรถครอบครัวนะครับ ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์เอาเข้ามาล็อตที่ สาม แล้วนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับมีตั้งแต่ปี สิบหก นะครับ จนถึงปี สิบเจ็ด นะครับ ใครหาสีไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับกับผมเนสเพชรยนต์นะครับ มีรถสวยๆมากมายเลยนะครับ วันนี้ก็รถเพิ่งมาถึงช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ ประมาณบ่ายโมงวันนี้นะครับ พอดีรถมาถึงปุ๊บก็ขับมาจอดเสร็จก็เลยไปทานข้าวแล้วก็กลับมา ถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เป็น Toyota Fortuner นะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ เข้าศูนย์บริการตลอดนะครับ รถทุกคันนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ซื้อรถกับหน่วยงานราชการนะครับ หรือรถ ปลดประจำการดียังไงนะครับ ดีเลยคือรถ maintenance ศูนย์ตลอดนะครับ ลูกค้าสบายใจได้หายห่วงนะครับ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ แปดแปดห้านะครับ จนถึง แปดเก้าห้า นะครับ แล้วก็มี คันสีเทาดำนะครับ คันสีเทาดำราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้เป็นรถปี สิบเจ็ด นะครับ สีเทาดำนะ ตัวอื่นจะเป็นรถปี สิบหก นะครับ เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ ใครนะครับที่กำลังสนใจหรือมองหานะครับ จากรอบแรกรอบสองถ้าไม่ทันนะครับ รอบแรกเราเอาเข้ามา หก คันหมดนะครับ แล้วรอบสองเอาเข้ามาอีก สาม คันก็หมดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เติมเข้ามาให้แล้วนะครับ ก็มาอีกกี่คันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคันนะครับ แต่ว่ามีคันสีขาวคันหนึ่งนะโดนติดจองกลางอากาศไปเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ เป็นตัวยอดฮิตมากๆนะครับ กับ Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ เครื่องสะ เป็นตัวปี สิบหก นะครับ แล้วก็มีตัวปี สิบเจ็ด นะครับ ใครสนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ เดี๋ยวผมพาไปดูบอดี้ใกล้ๆนะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่โดนน้ำเลยนะครับ รถลงจากเทรลเลอร์มาเมื่อช่วงเที่ยงนะครับ ก็รถก็สีเดิมทั้งคันนะครับ สวยๆเลย คันนี้ก็ทะเบียน หนึ่งหกหนึ่งสี่ นะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวรถบอดี้เดิมๆนะครับ อาจจะมีร่องรอยมีคราบสกปรกบ้างตามการใช้งานนะครับ ผมก็แจ้งตามตรงนะครับ ตรงไหนที่มีรอยวงรอยขีดอะไรก็ เดี๋ยวก็จะมีการเก็บงานให้นะครับ จริงๆรถไม่ได้มีรอยอะไรนะ แค่มันเป็นถลอกถลอกนะครับ เขาก็เลยวงๆมาให้เก็บงานเฉยๆนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยคันนี้นะครับ เบอร์ประมาณ หกสิบ เลยนะครับ มือตื้อๆเลยนะครับ ก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ ดูนะครับ ตัวรถบอดี้เดิมเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถบริษัทเพชรยนต์นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ รีบๆเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันสีบรอนซ์นะครับ ราคาเท่ากันทุกคันนะครับ คันสีเทาดำราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ คันสีขาว แปดเก้าห้า นะครับ เป็นรถปี สิบหก นะครับ คันสีบรอนซ์ก็จะอยู่ที่ แปดเก้าห้า เช่นกันนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ดูนะสภาพรถเข้าใหม่ของเรานะ เดิมๆนะครับ สวยทุกคันนะครับ กันชงกันชนอะไรนะ เนียนกริปนะครับ บันดงบันไดไม่มีบุบไม่มีแตกหักนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สภาพแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจคันไหนก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ถามผมได้เลยว่าคันนี้อยู่ไหมนะครับ ผมเช็คให้แล้วก็ส่งรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ อยากดูตรงไหนแจ้งผมได้เลยนะครับ ยังไงก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดัมนะครับ พวงมาลัย full multifunction นะครับ รถสวยๆนะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ ช่องฟงช่องไฟอะไรตรงเป๊ะนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ ตรงมือเปิดนะครับ เป็นโครเมียมแล้วก็มีตัว Smart Keyless นะครับ คันนี้นะ ก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ มันอาจจะมีรอยและความสกปรกตรงนี้อยู่บ้างนะครับ ก็ต้องแจ้งกันตามตรงนะครับ อย่างเช่นคันนี้ก็จะมีรอยตรงกันชนด้านท้ายนะครับ เราก็จะมีการเก็บงานนะครับ รถต้องทำสปาหมดเลยนะครับ ทั้งด้านนอกด้านในนะครับ ลูกค้ารับรถไปนะ ได้รถเหมือนป้ายแดงเลย ผมบอกเลยนะครับ ว่ารถทุกคันนะเราเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ เราไม่มีรถชนรถพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนตัวถังเดิมคัสซีเดิมเดิมทั้งคันนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ กับกี่คันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคันนี้ตรงนี้นะครับ ยังว่างอยู่นะครับ ยกเว้นสีขาวคันเดียวนะครับ นี่สีขาวพอดีมีลูกค้าจองกลางอากาศไปแล้วนะครับคันหนึ่งนะคันที่เหลือยังว่างอยู่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจนะครับ หรือชื่นชอบในตัวรถครอบครัวนะครับ ที่ผ่อนเบาๆนะครับ ผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน นะครับ ถ้าฟรีดาวน์เลยจัดเต็มเลยผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับ ปี สิบหก นะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็ผมเองก็ยังหลงไหลนะครับ ในรถครอบครัวตัวนี้นะ ก็คืออัตราการตอบสนองของคันเร่งนะครับ แล้วก็สมรรถนะของเขาดีเยี่ยมมากนะครับสำหรับ Toyota Fortuner โฉมนี้นะครับ เป็นรถกระบะ เอ้ย เป็นรถ พี พี วี ที่เรียกได้ว่าคุ้มค่านะครับ กับการใช้งานนะครับ เพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์มาก ตัวเบาะด้านลงด้านหลังพับเก็บได้หมดนะครับ นี่คันนี้ก็สวยเลยคันนี้ คันนี้รู้สึกจะสมบูรณ์นะครับ มีรอยวงๆน้อยมากนะคันนี้นะ สองเจ็ดเจ็ดแปด นะครับ จริงๆรถทุกคันนะสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันแหละนะครับ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เรายังไม่ได้แบบทำสปาด้านนอกด้านในนะครับ รถนะครับมาที่เดียวกันแน่นอนรถหน่วยงานราชการนะครับ รอบที่แล้วเป็นของธนาคารสีชมพูนะครับ ก็นี่ใครสนใจนะครับ สี่คันนี้นะครับ ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ ออกได้ทั่วประเทศนะครับ มีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเต็มๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ จะปลายปีแล้วนะครับ ใครสามารถ ถ้าใครสามารถ ใครอยากได้รถก็จัดไฟแนนซ์ช่วงนี้ยังทันนะครับ ธนาคารทำงานถึงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ประมาณเนี้ยครับ ก่อนจะเป็นวันหยุดยาวนะครับ ก็รีบๆจัดไฟแนนซ์กันนะครับ แล้วก็มีบริการส่งมอบรถสไลด์ ให้ต่างจังหวัดด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจ Toyota Fortuner นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีขาวนะครับ เรามีหมดแล้วตอนนี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่เข้าใหม่นะครับ รถที่เรามีอยู่แล้วก็มีตัว Sigma โฟร์ เรามีนะครับ หลังคาดำ Black Top เรามีนะครับ สองจุดสี่ สองจุดแปด เรามีหมดนะครับ แม้กระทั่งตัว Legender เราก็มีนะครับ แต่คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยมาก สีเทาดำนี่หายากนะครับ คันนี้ทะเบียน สามหนึ่งห้าห้า นะครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็น model year ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไฟหน้าก็โปรเจคเตอร์ bi-beam เหมือนกันนะครับ โฉมกระจังชุดกันชนด้านหน้าเหมือนกันหมดนะครับ แต่ในปี สิบเจ็ด นะครับ ที่ต่างออกไปจากเพื่อนเลย ก็จะเป็นตรง ด้านหลังนะครับ ตัวปี สิบเจ็ด นะครับ จะได้เป็นดิสเบรกหลังนะครับ จะได้เป็นดิสเบรกหลังนะครับ จะเริ่มต้นตั้งแต่ปี สิบเจ็ด นะครับ หรือ สิบหก ปลายๆนะครับ ถ้าเป็นตัวปี สิบหก มันก็จะเป็นดรัมเบรกหลัง แต่เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ นี่นะ แต่ภายในระบบทุกอย่างเหมือนกันนะครับ มี traction control มีระบบ multifunction ควบคุมการลื่นไถลอะไรมีให้เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าสีแล้วก็เป็นดิสเบรกคู่หลังนะครับ ที่จะมาในตัวปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันสีขาวก็จะมีตำหนิตรงด้านท้ายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีการเก็บงานให้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับในรถ พี พี วี นะครับ รถครอบครัวสุดสวยนะครับ คันไหนก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์นะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเลย วันนี้ก็มาอัปเดต รอบสองนะครับ ใครสนใจคันไหนนะครับ รอบที่แล้วไม่ทันนะครับ ผมบอกแล้วว่ารถที่เพชรยนต์นะครับ มาเร็วไปเร็วนะครับ บริษัทเพชรยนต์หารถเก่งมากนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ เบอร์ด้านล่างนี้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ช่วงนี้นะครับ ปลายปีจัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับ คือธนาคารปล่อยสินเชื่อง่ายมากเลยนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็ลองโทรเข้ามาคุยกันดูนะครับ มีรถสวยๆให้เลือกมากมายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้อง ขอตัวก่อนนะครับ มาอัปเดตนะครับกับ Fortuner ที่เข้ามาใหม่ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ใครที่สนใจคันไหนเล็งคันไหนไว้นะครับ หรือกำลังเลือกอยู่นะครับ ว่าถูกใจทะเบียนไหนนะครับ แต่ตัวรถผมบอกเลยว่า สมบูรณ์ทุกคันนะครับ เราก็มีการสปาก่อนส่งมอบรถฉีดฆ่าเชื้อโควิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้ารับลูกค้ารับรถจากเราไปนะครับ บอกเลยว่า ขับอย่างเดียว เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับ ที่เหลือบริษัทจัดการให้หมดนะครับ ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ใครที่หารถกลับบ้านก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าจะซื้อรถกลับบ้านปีใหม่ก็ยินดีนะครับ ถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับ ก็มีรถสวยๆมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ตามสัญญานะครับกับคลัง Toyota Fortuner นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ถ่ายเป็นรถกระบะซะส่วนใหญ่นะ แต่อันนี้ผมเห็นว่ารถเข้ามาเยอะมากนะครับ เผื่อมีใครนะครับที่อยู่ดูอยู่นะครับ หรือติดตามอยู่และสนใจนะครับ ในรถครอบครัว พี พี วี ค่าย Toyota นะครับ ก็ลองยกหูโทรหาผมได้เลยนะครับ รถมีเข้ามาตลอดนะครับ ใครไม่ทันก็ได้รอบหน้าแน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปอันนี้จนจบคลิปนะครับ ก็มีรถหลายสีให้ท่านเลือกเลย ยังไงก็ลองโทรเข้ามาคุยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ